ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ ครับ คลิปนี้มา ลอง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะเพื่อนนะ เนี่ย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบใส่ท่อ อี ที เก้าห้านะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะเพื่อนๆว่าจะลั่นขนาดไหนนะเพื่อนนะกระตอกใส่ออกแล้วนะเนี่ยท่อนี้นะเพื่อนนะ นะตอนนี้อยู่ที่ไร่นะเพื่อนนะ มาเก็บถั่วตอนเช้านะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะ ท่อ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบก็ถอดไปใส่อีกคันนึงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวอีกอีกคันนึงให้ดูนะเพื่อนนะ เป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบห้านะเพื่อน อี ที หนึ่งหนึ่งห้าโครงกระทิงแดงนะเพื่อนนะ เดี๋ยวคลิปนี้มา ทดลองใส่ท่อ อี ที เก้าห้านะเพื่อนนะ อันนี้ก็ซื้อมาประมาณสี่ร้อยนะเพื่อน สั่งจาก Lazada นะเพื่อน อันนี้ก็มาเชื่อมนะเพื่อนอะ เอา เอาปลายมาเชื่อมต่อทำเอาเองนะ ก็ เอา ปลายนั้นทิ้งไปนั่นเพื่อน ไม่ใช้ก็เก็บไว้นั่นเพื่อนนะ นะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบนะ ใส่ ท่อ อี ที เก้าห้า นั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าจะจะลั่นไหมนั่นเพื่อนนะ ครับ เดี๋ยวฟังเลยครับ ครับ นี่นะเพื่อนนะ นี่นะก็ติดเครื่องแล้วนะ เนี่ย ลองฟังเสียงนะเพื่อน นี่นะเพื่อนนะเนี่ย ท่อ อี ที เก้าห้า นะเพื่อน ตอกไส้แล้วนะเนี่ย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบใส่ท่อ อี ที เก้าห้า นั่นเพื่อนนะเนี่ยนะ นี่นะเพื่อนนะ ท่อ อี ที เก้าห้า นะ ตัวนี้เป็นตาเล็กนะเพื่อนอะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ตาเล็กนะ เป็นระบบ ดี ไอ นะเพื่อน เป็น ดี ไอ แล้วนะตัวนี้ D ดี ไอ ตัวแรกนะ เนี่ยสีส้มนะเพื่อน นี่นะ ท่อ อี ที เก้าห้า ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ผมก็ต้องขอตัวไปเก็บถั่วนะเพื่อนนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันคลิปนี้หมดเวลาผมแล้ว เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ